KP Family Fun สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้แม่ปิ๊กมีของเล่นดีๆ มาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักกันค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ แม่ปิ๊กซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ในราคา 350 บาทเองนะคะ เป็นของเล่นที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนที่ดีเลยนะคะ ของเล่นชิ้นนี้มีชื่อว่า นี่ Map of the World National Flag แผนที่โลกและธงชาติประเทศต่างๆ แม่ปิ๊กขออนุญาตแกะให้ดูนะคะว่าข้างในมันเป็นอย่างไรบ้าง ค่อนข้างจะหนักนิดนึง เพราะว่าในตัวข้างในนี้มันเป็นวัสดุที่ทำมาจากไม้นะคะ เอาให้ดูนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ตัวกระดานของแผนที่โลกนี้นะคะ เป็นวัสดุที่ทำมาจากไม้ค่ะแล้วก็เขามันจะไม่คมนะคะ ไม่มีเสี้ยน ไม่ปักมือลูกแน่นอน เป็นกระดานแบบเปิดปิดได้ พับได้ ข้างหน้านี้จะบอกประเทศต่างๆนะคะ ส่วนข้างในจะบอกเป็นแผนที่โลกนะคะในส่วนของที่หนึ่งนะคะ วัสดุเขาทำมาจากไม้ กระดาน เปิดปิดได้ ไม่มีเสี้ยน ไม่บาดมือลูกแน่นอนส่วนของอันที่สองนะคะ ส่วนของที่สองเป็นธงชาติที่มากับกล่อง แต่ว่ามันไม่ได้ใส่ถุงนี้หรอก มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ลูกๆเอาไปไหน แม่ปิ๊กก็เลยใส่อีกถุงหนึ่ง ธงชาตินะคะ มีทั้งหมด 36 ประเทศ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะคะ มีทั้งหมด 36 ประเทศ เราก็จะเล่นยังไงล่ะนี่เดี๋ยวบอกก่อนว่าทำมาจากอะไร ธงชาตินะคะ ตัวของธงชาติทำมาจากพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ ไม่มีเสี้ยนไม่ตำมือแน่นอน เราก็มาเรียนรู้วิธีการเล่นก่อน แต่ก่อนอื่นนะคะ บอกประโยชน์ของเขาก่อน ประโยชน์ของของเล่นชิ้นนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการฝึกทักษะความรู้ความจำ แล้วก็เรื่องการสังเกตนะคะ อย่างที่1อย่างที่2เป็นฝึกในเรื่องของภาษา เพราะทั้งหมดนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เราก็จะได้สอนลูกๆนะคะ ในเรื่องของการสะกดคำด้วยนะคะ ส่วนอย่างที่3นะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของลูกๆอะค่ะ ในการปักธงชาติเข้าไปนะคะ ว่าอยู่ประเทศไหนเราก็กางแผนที่ออกมานะคะ สมมุติ ธงชาติ ของไชน่านี่อยู่ตรงไหนเอ่ยก็ถามเพื่อนๆโอ้นี่อยู่ตรงนี้นี่เองก็เสียบเข้าไปเลยจ้าเสียบอย่างนี้เลยอย่างนี้นะคะก็จะได้เรียนรู้ และสนุกไปพร้อมๆกันกับลูกๆนะคะ เดี๋ยวแม่ปิ๊กอธิบายให้ฟังก่อนข้างหลังเนี่ยค่ะข้างหลังเขาก็จะบอกชื่อนะคะ อย่างที่หนึ่งบอกชื่อของประเทศนะคะบอกภาษาที่ใช้ บอกสกุลเงินที่ใช้บอกทวีปนะคะของประเทศนั้นแล้วก็บอกพื้นที่แล้วก็จำนวนของประชากรที่อยู่ในประเทศนั้น เราไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่าค่ะว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรบ้างก็แค่อย่างที่หนึ่งจับ ชื่อ จับชื่อ อ๋อไม่ใช่สิขอโทษค่ะจับคู่ประเทศนะคะแล้วก็แผนที่นะคะแบบที่1ส่วนแบบที่2นะคะก็จับคู่ประเทศโดยใช้ภาษาอังกฤษกับธงชาติก็สอนลูกๆไป ไชน่าสะกดอย่างไรคะลูกคะแล้วก็บอกลูกไปนะคะอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็เสียบลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นของเล่นที่ดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรมีไว้นะคะเป็นการฝึกทักษะความรู้ความจำการสังเกตการใช้ภาษาและการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กและที่สำคัญเป็นการฝึกเรื่องของสมาธิค่ะว่าลูกๆเขาจะอยู่กับของเล่นชิ้นนี้ได้นานไหม เราไปดูเปปเปอร์ กับน้องเรสเม่เล่นกันดีกว่าค่ะว่าเขาเล่นกันแล้วเขา happy กันไหม
จะขับซีวิกไปเกาหลีเนี่ย จะไปยังไงล่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยจะเดินทางยังไง รู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องไปปักธงที่ไหน เกาหลีอยู่ในทวีปอะไรจ๊ะ
เอเชีย
เอเชีย แล้วไหนเอเชียอยู่ไหน สังเกตตรงไหนบอกเพื่อนๆ
นี่
อธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย
ต้องขับผ่านญี่ปุ่นนะครับ
แล้วเกาหลีอยู่ไหนแม่ยังมองไม่เห็นเกาหลีเลย
นี่ครับ
ไหน ไหน
นี่
ขอดูหน่อย ไม่ชัดเจน ว้าว แล้วลูกรู้ได้ยังไงว่าเกาหลีอยู่ที่นี่ อธิบายให้ฟังหน่อยดิ
เพราะว่าเม็ดดูตรงนี้ก็เลย
สะกดนะเหรอ ตัวสะกดเหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาก็อยู่ที่กรุงโซล เกาหลีอยู่ในทวีปเอเชีย อ่ะ ต่อไปจะเอาธงชาติไหนสอนน้องเลสเม่ทีซิเลสเม่จ้า
อังกฤษ
อ่ะ อังกฤษ อังกฤษ
นั่นไม่ไอ
ไม่มีอะไรลูก อ่ะ
เอาที่จมน้ำ ตรงไหน
อาหันธงชาติมาให้ดูซิ very good ต่อไปเอาคันไหนเหรอคะ ต่อไปประเทศอะไร เปเปอร์ไปประเทศอะไรรัสเซียในรัสเซียอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ประเทศรัสเซี ย รัสเซียอยู่ข้างบนครับ
รัสเซียคนเก่งที่สุดในโลกเลย
นี่ครับจากไทยไปรัสเซีย
ไหนไหนหันมาสิรัสเซียอยู่ในทวีปอะไรเอ่ย
ท
ดูตรงข้างหลัง
วีปยุโรป
ไหนแม่ ไอวินต้องชอบแน่ๆเลยของเล่นชิ้นนี้ว่าไอวินก็ชอบดูแผนที่เหมือนกัน ว้าวเสียบเลย บอกไอวิน มาเล่นกับเป๊ปเนาะโควิดหายเรามาเล่น ประเทศกันดีกว่าไอวินน่าจะชอบแล้วเนี่ยเปเปอร์ เจอไหมคะ ไหนลูกรู้ได้ไงอะ ลูกรู้ได้ไงคะ ถูกต้องไหม ถูกต้องด้วยต่อไปประเทศอะไรคะ ไม่ได้มั่วใช่ไหม ลูกอ่านก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่านละกันประเทศ
ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KP Family Fun ได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ แล้ว คราวหน้าคลิปถัดไปแม่ปิ๊กจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่ให้ฟังนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ๋อถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะแม่ปิ๊กก็จะพาลูกๆไปเที่ยวนะคะ ก็จะทำคลิปพาลูกๆเที่ยว นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนก็สนใจจะพาลูกๆไปเที่ยวที่ไหนแบบเป็นสถานที่เที่ยวสำหรับครอบครัวก็ กดติดตามช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ ไปละค่ะ